ตังค์เนี่ยตังค์
ล้างให้ล้างให้ฟรีตลอดกาลเนี่ยนะสวัสดีครับผมอ๋องสระบุรี Channel นะครับผมวันนี้ผมมาล้างรถครับผมเพราะว่าที่บ้านมีกิจการน่ะ ผมต้องมาล้างรถทำมาหากินนะพี่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเหงื่อออกแต่ไม่ได้ตังค์หรอกพี่ต้องเหนื่อยก่อนแล้วค่อยได้ตังค์ครับผมมาเดี๋ยวเรามาล้างรถกันวันนี้อันนี้เสร็จแล้วนะเนี่ยไอ้น้องเสร็จแล้ว น้องมาเลยเสร็จแล้ว น้องมีแฟนยังอ่ะ ยัง ทำไมอายอ่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหลังพี่ขอเบอร์นะ นะเดี๋ยวพี่ไม่เก็บไม่เก็บค่ารถอ่ะก็ไม่เก็บค่าล้างอ่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะโอเคไหม เดี๋ยววันหลังมาหาพี่นะเดี๋ยวล้างให้ล้างให้ฟรีตลอดกาลเนี่ยนะเช็ดเนี่ยใหม่ใช่ไหม เก็บรถวิ่งกว่าเดิมอีกใช่ไหม พี่ไม่เก็บตังค์หรอกเดี๋ยววันหลังมาหาพี่นะโอเคไปโอเคเดี๋ยว เฮ้ยไม่รู้เมื่อไหร่จะ มาล้างทีละคันแล้วเนี่ย วันนี้เพิ่งอ้าวเชี่ยเอ้ยผ้า เดี๋ยววันนี้ก็ รอลูกค้าอยู่ แม่งจะมาเปล่าไม่รู้วันนี้จะได้คันเดียวเลยมั้ง
มาล้างรถก่อนดีกว่า เฮ้ยต้องล้างรถอ่ะ เออล้างรถก่อนโอ้โหเยอะเลยหาอะไรทำเยอะไปหมด ไปเข้านู่นเลย เฮ้ยน้อง
อ่ะพี่มาดิ
ล้างรถหน่อย
ครับผมอ๋อ โอ้ล้างรถนะ
ล้างรถหน่อยน้อง
เอาแบบ
เอาเลยพี่ล้างเลย
ยังไงพี่สะอาดไหม
ล้างรถอ่ะกันล้างรถนะ
อ่านี่ผู้จัดการผู้จัดการ
สะอาดนั่นแหละ
เออ
เอาสะอาดยังไงสะอาด
สะอาดหมดนี่แหละ
สะอาดหมดนี่เลยสะอาดหมดเลย
เออ
อ่าเอารถเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเออเดี๋ยวล้าง
มาเข้ามามา
โอเค
สะอาดหมดเลยนะ
เออสะอาดหมดนี่แหละ
สะอาดหมดเลย
ไปลงรถกันดีกว่า เอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อ่าล้างล้างเออเพื่อความสะอาดนะเพราะว่าร้านเราต้องสะอาดครับผมเพราะถ้าไม่สะอาดไม่ได้ครับผม
เฮ้ยเนี่ยล้างรถ
ร้านเราต้องสะอาดคงทน อ่าอ่ะข้างหลังยังไม่ฉีดเลยผู้จัดการ
มึงอีกแล้ว
เออใช่
มึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว
อีกแล้วไหม
นั่นไง โอ้ มึงเห็นกูเป็นไก่ชนหรือไงวะ อาบน้ำหัวเนี่ย ล้างรถ ไป พอใจยัง
ไม่สลัดสลัด
พอใจยัง พอใจยัง
อ่าติดน้ำมันอะไร
อ่ะมายังอีกยังอีกยังไม่ไป
เออเอาให้หมดดี
ยังไม่ไปอีก
อ่ามา
เจอมึงทีไรตลอด
โอเคมาเช็ดแห้งเลยอ่าโอเคเช็ดแห้งเช็ดแห้ง
คุยด้วยแม่งเลย
เออไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งขยะนี่ว่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ทิ้งแม่งเลยเหี้ย
ไปเก็บตังค์เก็บตังค์
เออมาเช็ดเช็ดแห้งเฮ้ยเช็ดแห้งข้างนอกก่อนดีกว่า
คุยแม่งเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวยังยังยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อะไรอีกวะ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
ไอ้สัตว์เช็ดแห้งก่อนดิ งานไม่ได้คุณภาพมันจะได้ไงได้ไงงานมันต้องได้คุณภาพเข้าใจไหม เอ
เจอมึงทีไรเนี่ย
รถไม่ออกรถไม่เสร็จมึงจะออกได้ไง
ตลอด
เอาปล่อยมันเช็ดไปเอาปล่อยมันเช็ดไปมันเช็ดไป
เออ
พอใจยัง
เออ
พ่อทำไมใหม่เลย
เนี่ยเห็นไหมเงาวิ่งเงาวิ่งเนี่ย ไป โอเค
ยังไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีก
ร้อยห้าสิบค่าล้าง
มึงยังจะเอาอีกเหรอ มึงยังจะเอาอีกเหรอ
เอาดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่
เฮ้ยตัง
เฮ้ย
ตังกู ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาพี่ตังค์พี่ ตังค์ ตังค์พี่ตังค์ อ้าว ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้ตังค์เลยพี่ อะไรวะพี่ ไม่ได้ตังค์เลยเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้ตังค์เลยว่ะ
โอ้โหเราก็บริการชั้นดีเลยนะ เราก็บริการดีอ่ะ
ใช่บริการดีขนาดนี้ คาแคร์เราต้องล้างให้สะอาดก่อน
ใช่
เออ โอ้โหแบบนี้นะ เดี๋ยวเราต้อง คลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวคอยติดตาม
ไปไหน
คลิปหน้า
เดี๋ยวรอลุ้นดีกว่า
นี้ Let's go.